แสดงที่ผมถามว่าตันไม่ตันนี่เดี๋ยวโยงมาที่ผมถามก็คือ แสดงว่าถ้าเกิดผมเนี่ยผมเนี่ยอยากจะปลูกใหม่เนี่ยเนี่ยผมมีพันธุ์เนี่ยจะปลูกใหม่นี่
ครับ
อนาคตยังไปได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ตันครับไปปลูกได้เลย
เจอเจอรู้จักกันมีหลายรายไหม
นี่ครับเขารู้จักกันหมดแล้วครับ
เลย
คนที่ทำไม้นะครับ
ถึงสิบหรือเกิน
ครับ ก็ดึงกันถ้าไม่มีไม้ก็ดึงกัน
อ๋อ ช่วยกัน
ช่วยกัน ถ้าผมมีไม้ผมก็
ช่วยกัน
ถ้าเขาไม่มีเขาขาดผมก็ให้เขามาเอา
อ่าอ่า
ผมตัดรอ
อ่า
นี่ก็มีสั่งมาสามสี่เจ้าเนี่ยจะมาเอาแต่แต่ว่าผมต้องสวนลูกส่งลูกสวนผมก่อน
อ๋อ เออเออเออ
เพราะลูกสวนผมรอนานแล้ว
เออนะนี่จังหวะนี้ก็คือลำไยที่เขาเออเวลาเขาจะค้ำนี่ปกติก่อนเมื่อกี้บอกว่าตั้งแต่ต้นเล็กเลยปกติผมฟังว่าต้องมีลูกแล้วหรือว่าไง
แล้วแต่บางบางไอ้บางบางสวนเขามีตังเขาก็สั่งก่อน
คือค้ำตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่มียังไม่รากก็ค้ำแล้วอะเหรอ
ครับ อืม ทำแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมันล้มมาพายุเข้า
อ๋อ มันไม่คุ้มกัน
มันไม่คุ้ม
อืมแต่ฟังว่าบางส่วนก็บอกว่าพอนั่นก็ค่อยมีลูกแล้วถึงจะเริ่มก็มี
เออบางทีเขาเออเขาหาตังค์ได้เขาถึง ทำตอนมีลูกก็มี
อ่ะทีนี้หนึ่งลำเนี่ยพอไปค้ำเนี่ยนะตลาดลำไยเนี่ยมันได้ถึงหนึ่งปีสองปีสามปีไหมหรือยังไงเขาเปลี่ยน
ที่เออถ้า ถ้าถ้าเป็นไม้บ้านเราใส่ปกติก็ได้สี่ห้าปี
สี่ห้าปีเลยเหรอ
ครับแต่ที่นี่ว่าถ้าไปลำไยนะมันได้แค่สองปีถ้าเป็นไม่เลี้ยงไม่ลวกได้ปีกว่าไม่เลี้ยงได้สองปีกว่าสามปี
อ่ะ เหรอไม่เลี้ยงมัน
คือเขาให้น้ำ
อ๋อเป็นประเด็นนี้
เขาให้น้ำลดใยเออมันโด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 นมันก็โดนแดดโดนฝนมันก็เลยผุ
มันชุ่มมันชุ่ม
ครับอืมมันชุ่ม
อ๋อเป็นอย่างนี้มันก็อายุไม่นาน
อยู่ไม่นาน
อืมแล้วแล้วทุเรียนล่ะเขาก็ดูหน่อยทุเรียนประมาณกี่ปี
ทุเรียนเนี่ยเขาใช้ปีต่อปีเท่านั้นครับ
อ๋อทุเรียนยิ่งแพง
คือเขา เออมันทุเรียนมันแพงอยู่แล้ว
มันแพงไงเขาก็ไม่อยากจะ
ครับ ลูกหนึ่งต้นหนึ่งร้อยกว่าโลร้อยร้อยกว่าลูก
เออ ไม่อยากจะไป
แล้วลูกสามสี่โลมูลคิดเอา
ใช่เขาไม่อยากจะไปไอ้แค่ไม้นี่มันไม่กี่บาทหรอก
ต้นละกี่หมื่น แค่แค่ไม้ ครับลำร้อยกว่าบาท
เออไม่คุ้มไม่คุ้มกัน
ไม่คุ้มทำไม่คุ้ม
เออแสดงว่าเขาก็เปลี่ยนเร็วนะ
เปลี่ยนเร็วครับใช้ปีต่อปีเท่านั้นแหละ
อื ม โอ้ทีนี้อนาคตที่คุณอาอำนาจมองเนี่ยไผ่เนี่ยมันจะไปถึงทางตันไหม
ปีอีกสองสามปีผมไม่รู้จะหาไม้ที่ไหนเพราะไม้มันหมดประเทศครับ
อ้าว เลอ
คือผมวิ่งไม้อำนาจเจริญอุบลมันหมดมันไม่หมดหรอกแต่มันไม้มันแพง
เลอ
ค่าขนส่งกินหมดสมมติว่าผมไปเอาไม้อุบลลำสามสิบ
อ่ะ
ผมมาเบอร์นี้ผมมาส่งผมส่งสี่สิบได้สิบบาท
อ่ะ
ถ้าหกล้อผมไปได้แปดร้อยลำก็แปดพัน น้ำมันมีแล้วหกพันคนขับสองพันหมด
เลออ่ะอ่ะเดี๋ยวพอดีฟังไปฟังมาอยากจะรู้ว่า อ่าเฉพาะหนึ่งลำเนี่ยลำรถเนี่ยนะ
ครับ
ไปไผ่เลี้ยงได้กี่ลำได้ได้ได้กี่ได้กี่ลำได้กี่เล่มหนึ่งคันรถอ่ะ
หนึ่งคันรถ
อ่า
แล้วถ้าเขาสั่งมาครับถ้าเขาสั่งมาแบบ
ถ้าสมมุติเราเอาเต็มลำเต็มลำเนี่ยเราไปได้ยังไง ไอตัวไผ่เลี้ยงได้ใส่ได้กี่ลำถึงสามพันไหม
น้ำหนัก กันน้ำหนักเอาครับ
เหรอกาน้ำหนักเหรอ
น้ำหนัก น้ำหนัก
แล้วแต่ส่วนใหญ่ถึงสามพันไหมหรือไม่ถึงอ่ะ
ถ้าเป็นไม้ลวกเนี่ยก็ไม่ถึง
เหรอ
เป็นไม้เลี้ยงไม้เลี้ยงเบอร์นี้ ถ้าเป็นหกสิบล้อจะได้อยู่พันเจ็ด
พันเจ็ด
ครับ
อ๋อพันเจ็ดร้อยลำ
เออถ้าเบอร์นี้จะได้อยู่สองสองพันสอง
สองพันกว่า
ก็บางทีผมก็จะเอาห้าลำนี่มาชั่งน้ำหนัก
ทะลัว อ่า
แล้วคูณ
กะเอา
คูณเออคูณคูณแล้วว่าจะได้กี่เท่าขึ้นเท่านี้มันถึงจะเป๊ะ
เนอะแล้วเวลาเราเจอด่านไอ้ที่เป็นด่านชั่งน้ำหนักของทางหลวงอะไรนี่เราต้องเข้าชั่งใช่ไหม
เข้าหมดครับ ไม่เข้าไม่ได้
อ๋อถ้า ไม่เข้าไม่ได้ต้องเข้า
เข้าครับ
แล้วถ้าเกิดมันเจอแจ็คพอตหรือไม่เคยเจอเลย
เจอข้างทางก็มีให้เขานิดหน่อยเขาเขาเขา
ไม่ใช่เคยเจอหมายความว่าน้ำหนักเกินอย่างนี้เคยเจอไหมหรือไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่เคยเจอนะถ้าเจอเนี่ยโดนหนักเลยนะ
เออ จนครับ
<laughs> ถ้าเจออย่างนั้นโดนหนักเลย
เออจนครับจนเลย
แต่ไอเรื่องของการที่เราความสะดวกเราค่ากระทิงแดงอะไรมันธรรมดาอยู่แล้ว
มี ธรรมดาครับ
ยี่สิบสามสิบห้าสิบแล้วแต่
ครับ
ค่าค่ากระทิงแดงกันไป
เออความยาวของเขา
เออเออ
เพราะว่าถ้าเขาถามว่าทำไมบรรทุกยาวเขาบอกว่าเราไปปักทะเลใช้ความยาวแล้วไอ้คำคำลำไยมันใช้ไม่ยาวใช้ไม่สั้นไม่ได้เราก็พูดอย่างนี้
อ่าก็ไม่ว่ากันมันมันเลยจากตัวรถไหม
เออเขารู้รวยอยู่แล้ว ฮะ
เลยจากตัวรถกี่กี่เมตร
บางทีก็ห้าเมตรสามเมตรสี่เมตรแล้วแต่
โอ้ยาวแล้วเนี่ย
ถ้ารถหกเมตรถ้าเขาสั่งแปดเมตร
อ่า
ก็ออกมาสองเมตร
อ๋อเลยสองเมตร
ครับ
อ่า
ถ้าเป็นสีสุกบางทีผมใส่สิบสามเมตรครึ่งต่อครึ่งความยาว
โอ้โห ถ้าไม้ใหญ่เนี่ยมันมันใส่ได้ถึงเท่าไหร่ไอ้ไม้สีสุกเนี่ย
ผมใส่สิบสองเมตรถึงสิบสามเมตร
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ได้กี่ลำ
ไม้ใหญ่อยู่ประมาณห้าร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อยห้าร้อยลำเหรอโอ้ค่ารถไปไกลๆพวกกินหมดสิ
กินหมดครับ
กินหมด
อืมถึงไม่เหลือถึงไอ
อืมแสดงว่าคุณอำนาจนี่ไล่ทั่วประเทศเลยเหมือนกันนะแต่แหล่งใหญ่ที่เราได้ไม้คือแหล่งไหนครับ
ครับ มันก็มีในโซนสระแก้วปราจีนนี่แหละ
แถวนี้มันปลูกกันมานานหรือว่าไง
ถ้าถ้าถ้า เออมันเขามันโซนนี้มันพอมีไม้แต่มันหมดจะหมดแล้วแหละ
เลย
มันจะหมด
แสดงที่ผมถามว่าตันไม่ตันนี่เดี๋ยวโยงมาที่ผมถามก็คือแสดงว่าถ้าเกิดผมเนี่ยผมเนี่ยอยากจะปลูกใหม่เนี่ยเนี่ยผมมีพันธุ์เนี่ยจะปลูกใหม่นี่
ครับ
อนาคตยังไปได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ตันครับไปปลูกได้เลย
เลย
ไม่มีตันครับมีแต่ไม้จะหมดประเทศจนไม่มี แต่เออเฉพาะไม้เบอร์นี้นั่งร้านเนี่ย
อ่ะ
เขาก็ต้องการเยอะ
เลย
เออทำเฟอร์นิเจอร์ทำโต๊ะเตียงไม้เบอร์นี้ใครก็ต้องการถ้ามีไม้เบอร์นี้นี่
อ่า
นั่งนั่งร้านมีแล้วเจ็ดสิบแปดสิบลำหนึ่งนะ
อ่า อ่าอ่า
ลำหนึ่งอ่ะแต่ว่าสมมติว่าถ้าเรา
อ๋อ
ถ้าผมมีที่เองผมเองนะร้อยไร่
อ่า อ่า
ผมปลูกร้อยไร่ทำไม้เบอร์นี้เนี่ย
อ่า
ถ้าผมส่งมันมันมีอยู่ห้าสิบลำหนึ่งนะ
อ่า อ่าอ่า
ส่งห้าสิบ และร้อยไร่ถ้าออกแสนลำคูณเข้าไปลำห้าสิบ
เออโหก็ห้าล้านดิ
ครับ
ใช่ไหมผมปุ๊บ
ครับ แล้วต้องเอามืออาชีพตัดนะ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ว่าเอามือแบบเห็นเยอะเอาเยอะตัดเยอะไม้เราโทรม
อ๋อต้องให้เหลือบ้างให้มันเกิดหน่อเกิด
ต้องให้เหลือเออขึ้นอย่างนี้แหละครับ
ให้เลี้ยงบ้าง
ก็ไม่ฟื้นอีกสามปีสี่ปีก็ไม่ฟื้น
มันไม่ได้มีอาหารเลี้ยงให้มันเกิดหน่อใหม่
ครับคือมันโทรมเลย
โทรมไปเลย
ครับ
อืม อ่าเดี๋ยวเรามาไล่ดูอีกทีว่าแต่ละแต่ละผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยนะเออก่อนถึงตรงนั้นพอดีผมเดินผมเห็น ไอ้นี่คือไผ่ไผ่ที่อยากจะถามเพราะว่าผมเองก็ปลูกหลายคนก็ปลูกหลายคนก็มีข้อสงสัยเยอะไอ้ไผ่ตัวเนี้ยทำไมไม่ไม่ตัดมั่งหรือว่าไม่ไม่ซื้อกันมั่งลองอาสาธยายหน่อยสิ
อ๋อกิมซุงอ่ะ อ๋อมันมัน มันมันไม่ทนครับแล้วก็คดงองอ
อ๋อเขาไม่เอาคือมันไม่ทน
ถ้าเราไปค้ำลำไยหรืออะไรเออมันไม่ทนไม้กิมซุงมันไม่ทน
อ่า
แล้วคดงองอ
อ้าวขออนุญาตก่อนก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนก็สีสุกก็เหมือนกันนะทำไมคุณซื้อสีสุกล่ะ
ลูกลูกสวนไม่ตรง ที่สุก ที่สุกมันทนกว่าครับได้สองปีสามปีแต่ทีนี้ไม้ตัวนี้ถ้าเราตัดกองไว้ประมาณเจ็ดแปดวัน เรากองไว้มันเหมือนเออเหมือนแก่นะไม่แก่แต่มันเหลืองเข้าหากันแล้วไปใช้แล้วก็วูบ
อ๋อมัน
ปีเดียวไปเลยครับแต่เนื้อเนื้อหนา
อ๋อ อ่า
หนาก็จริงแต่ไม่ทน
อ่า ไม่ทน
แล้วมันคดงองอมันไปยาก
สีสุกมันก็คงคดงอแต่มีคนยอมรับเพราะว่าความทน
ว่า มันทนครับ
ทนมีหนามก็ยังสู้กัน
ครับสู้
เออแต่ตัวนี้หนามมีไหมมันก็มีเล็กๆน้อยๆแต่ความที่คนมันไม่เอาเลยเพราะว่ามันยุบมันอะไรใช่ไหม
ครับ ครับมันไม่ทนเลย
ไม่ทนอ๋อเป็นประเด็นนี้
เป็นมันเป็นเนื้อเปื่อยถ้าเป็นเนื้อละเอียดปุ๊บถ้าเราผ่าตัดปุ๊บถ้าเป็นเนื้อหยาบมันไม่ทนแน่นอน
อ่า
ถึงให้แก่ก็ไม่ทน ถ้าเป็นเนื้อละเอียดเนื้อที่สุกน่ะ
อ๋อ อ่า
เนื้อมันละเอียด
อ่า
นั่นคือทน
สรุปว่าเอาง่ายๆคือใครปลูกตัวนี้อยู่ผมก็ปลูกเยอะนะ
มีในมือผมเป็นหลายร้อยไร่
<laughs> เออเอาไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วจะไปทำอะไรดี
แต่แต่ว่าผมก็พอขายได้แต่ว่ามันเอาไปแล้วเขาบอกว่าเที่ยวหลังปีรุ่นปุ๊บเขาบอกว่า เอาไม้อะไรมาให้ไม่ทนเลยเขาบอกงี้
อ๋อต้องเอาไปทำพวกเชื้อเพลิงแล้วมั้งเนี่ย
ครับเชื้อเพลิงอย่างเดียว
เชื้อเพลิงก็ยังพอได้ไหมก็ขายกันตันละเท่าไหร่นี่ ถ้าเชื้อเพลิง
ก็บางทีก็เก้าร้อยบางทีก็พันหนึ่ง
เชื้อเพลิงเนี่ยนะใครเอาล่ะมีโรงงาน
ก็มีโรงงานอยู่แต่ก็ก็ก็ปิดปิดเปิดเปิดแต่ไม่คุ้มค่ารถหรอกครับ
เหรอ ไม่คุ้มค่ารถ
ครับคุ้มค่าคนงาน
เก้าร้อยถึงพัน
ครับไม่คุ้มค่าคนงาน
อืม นี่เห็นไหมนี่
ค่าคนงานเราตัดลำหนึ่งมีลำสิบห้าถึงยี่สิบก็ไม่คุ้มแล้ว
เฉพาะค่าตัดเลยนะ
ครับ
โอ้โห
ถ้าตัดค่าตัดที่สุกผมอ่ะคนงานเอาเป็นศอก
อ่ะค่าตัดสีสุกอ่ะฟังฟังดีๆสีสุกนี่ตัดเท่าไหร่เนี่ยคนงานเอาไปสองคืออะไร
คนคนงานคิดเป็นศอก
คิดเป็นศอก
ศอกละบาท
ค่าตัดนะ
ครับถ้าลำหนึ่ง ลำหนึ่งปุ๊บถ้าสิบเมตรก็ยี่สิบศอกก็ยี่ก็ยี่สิบบาท
อ่ะ ยี่สิบบาทเฉพาะค่าตัดตัดนี่คือตัดแล้วขึ้นด้วย
เออถ้าถ้าสิบเมตร ครับขึ้นบางทีก็ขึ้นต่างหากขึ้นเป็นเที่ยวเที่ยวละพัน
เอาเหลือไม้ใหญ่เนี่ยมันก็ต้องมาคุยกันอีกแบบหนึ่ง
ครับ
มันไม่ใช่แบบนี้แล้ว
ถ้าสิบห้าเมตรเขาก็ได้ลำหนึ่งสามสิบบาท
อ่าค่าตัด
เพราะค่าค่าตัดคนงาน
อ่าอ่า
แล้ววันหนึ่งเอาแค่เขาตัดแค่วันละสี่สิบลำเขาก็อยู่ได้
ไม่ทุกปกติไม้ใหญ่อย่างนั้นเขาตัดวันละเท่าไหร่สีสุกเนี่ย
ก็คนหนึ่งก็มีอยู่สามสิบสี่สิบสามสี่สิบลำ
อ่าก็โอเคแสดงว่าก็ก็อยู่ได้แล้วล่ะ
อยู่ได้ครับ
อืมอืมแต่ผมว่าไม้ไม้ไม้ไผ่เลี้ยงนี่เขาวันวันหนึ่งตกเป็นพันบาทนะได้ดีนะ
ได้ดีครับ
ได้ดีได้ดีกว่าไม้เนี่ยขนาดของไซส์เนี่ยอะไรตลาดดีกว่ากันคือไม้ลำเล็กลำกลางกับไม้ลำใหญ่ลำเล็กลำกลางก็คือเช่นไผ่เลี้ยง นะกับไผ่ใหญ่เช่นสีสุกเช่นกิมสุไม่ใช่กิมสุกไม่เอาอ่าเช่นอ่าตัวอีกอันก็คือไผ่อะไรเนาะสังมุน
ทั้งหมด
อะไรขายดีกว่ากัน
แล้วแต่ท้องตลาดครับ ถ้าตลาดทางผมทางผมเนี่ยทางจันเนี่ยคือ
อ่า
ไม้ลวกไม้เลี้ยง
ตลาดดีกว่า
สีสีสุก
อ๋อเหรอ
ครับถ้าไปทะเลก็เป็นทะเลไปชลบุรีอ่างศิลาแถวโน้นก็เป็นไผ่ตรง
แล้วเรามาลอกอ่ะ อ๋อไผ่ตรง
แล้วแต่บางโซน
อ่าอ่า
ถ้าไอ้ทางจันในเรามีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
จันนี่คือ
แต่เขาแต่เขาไม่เน้นไผ่ตรง
เหรอ
มันหนักทำไม่ไหว เขาจะเล่นทางหม่นแล้วก็สีสุกแล้วก็ไม่ลวกไม่เลี้ยง
อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับ
อืมเพราะแสดงว่าถ้าถ้าอย่างนี้ในมุมมองคุณอำนาจนี่คือตัวที่จะมาใหม่สำหรับทางภาคตะวันออกก็คือไผ่ซางหม่นเพราะว่าบ้านเราไม่เคยใช้นะ
ไม่เคยใช้แต่ที่นี่ ไอ้มันค่อนข้างแพง
อ๋อซางหม่นมันแพง
แพงครับ ตัวหนึ่งแพง
อ่า
ถ้า
คำว่าแพงหรือถูกเดี๋ยวผมขอลึกลงไปนิดนึงคุณคิดว่าชาวสวนเนี่ยที่ได้เนี่ยออกจากสวนกี่บาทถึงไม่แพง
ถ้าลำหนึ่ง
ถ้าเราไปตัดเนี่ย
เอาสักสามสิบพอ
อ๋อพอถึงจะปล่อยไหว
สามสามสิบคนงานยี่สิบ
อ๋อคนงานทั้งยี่สิบ
แล้ว อืมผมก็ไปส่งแปดสิบผมได้สามสิบ
เออแสดงว่า
ถ้าไม้ใหญ่มันบรรทุกได้น้อยมันก็เหลือน้อย
อ่า แต่ใช้ว่าสามสิบสมมติสมมติผมเนี่ยจะจะขายคุณละสามสิบต้องเป็นสเปคไหนคือต้องขนาดไหน
ก็ในหน้านี้ครับหน้าสามนะ
หน้านั้นก็คือหน้าสาม
อืมครับ
หน้าสามหน้าสี่
อืมอืมครับ
หน้าสามหน้าสี่ให้ราคาเท่ากัน
ครับก็แล้วแต่ตามเบอร์ไม้
เหรอถ้าสี่อาจจะได้เพิ่มอีกนิดนึง
ครับ เพิ่ม
อ่าโอเค แสดงว่าไอเดียของคุณอำนาจคือขอให้ว่าออกจากสวนสามสิบบาทเป๊ะเลยเห็นไหมคุณผมก็สัมภาษณ์มาแล้วนะคือถ้าเราจะอยู่ได้คือออกจากสวนอย่าแพงมาก
อืมต้องค่าขนส่ง
เออมันไปช่วยกันแล้วมันก็จะธุรกิจมันก็จะเดินไปทั้งระบบ
ครับ
ออกจากสวนสักสามสิบ นะแต่ถ้าเกิดเรามีไม้สี่นิ้วก็อาจจะได้อีกนิดนึง
อืม
อีกสักสิบบาทสมมติอย่างนี้นะสามสิบสี่สิบ
ถ้าเป็นไผ่ตรง
อ่า
ไผ่ตรงก็ทำผมซื้อถ้าหน้าสี่หน้าห้าผมซื้อลำห้าสิบถึงร้อยก็ได้
เหรอ
ครับ
โอ้
ถ้าหน้าเจ็ดหน้าแปดบ้านเราไม่มีนะเพราะว่ามันไม่มีที่หุบเขา
อ่า อ่า
มันที่โล่งแจ้งมันยังไงก็ไม่โต
ครับ
แต่ว่าเอาหน้าสี่หน้าห้าก็ ลำละห้าหกสิบก็
อ่า
ขายได้
ไอ้คำว่าห้าสิบนี่คุณเจ้าของสวนอยู่เฉยๆคุณไปจัดการ
ครับ
อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ